นะครับ
โอ้ทอสมเมียสวยเสียโจ้ยโสธร ทอสมเมียสวยลูกเขยลูกเขยลูกเขยเป็นบ่ดิ ลูกเขยว่าเอาโอเคครับครับขอบคุณครับ ทอสมเมียสวยแต่ว่าเสียโจ้ ลูกเขยยโสธร เจอ มาจุดถวายคันบ้างนี่คันบ้างนี่ผ่านได้ที่หนึ่งที่สองปีนา
เดี๋ยวเดี๋ยวยิ้มสวยๆอีกสวยๆอีก
บั้งไฟล้านมา เสียโจ้ยโสธร
ดึงหมอกไฟนะดึงหมอกไฟนะ ไอ้สายนี่มาท่าน ไปดึงเสือกนั้น ดึงเส้นนั้นมาแน่นั่น โอ้บ่ทันแล้ว
ก็จะเป็นของเสียเค
บ่ไปหนังบ่ไปหนัง
สอสัญญาแท้ๆนะครับหน้าหก ของค่ายมังกรทองนะครับ จุดเปิดแล้วก็จุดปิดมือนี้นะครับฐานจุดบั้งไฟแสนนะครับมือนี้ เจ้าเจ้าของสอสัญญาแท็กเตอร์ สอสัญญาแท็กเตอร์แต่เขาเป็น จากตะเก้าเนี่ยเป็นสี่แยกหัวหน้าดูดิเขาเขาปิดแต่เป็นแยกหัวหน้า เป็นแยกหัวหน้าเขาเป็นแยกแยกหัวหน้าแต่เป็นเป็นสี่แยกจะเป็นแยกหัวหน้า เออแยกแยกหัวนา เป็นแยกหัวนากับหนองจิงไฟนะครับ สอสัญญาแท็กเตอร์นะครับ เป็นเป็นรับมือนี้นะครับเป็นนาหกของค่ายมังกรทองทั้งสองบัง เป็นกรรมเป็นประธานกรรมการนะครับของสอสัญญาแท็กเตอร์นะครับ เป็นประธานบริหารเสียเคเสียเคปีนี้เด้อเฮงๆเด้อ ที่จอสังหลังอยู่นานั่นละนาสำนักงานนะครับสอสัญญาแท็กเตอร์ เป่งเป่งหังหังนะครับ ให้หมดเกลี้ยงภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ด้วยเทินเพียง
ทันอยู่ทันอยู่
ฮึมฮึมฮึมแล้ว ออกกลางเลยออกกลางก่อน
โอ้ยไหลเงาไหลเงา
นะครับมาเบอร์สองเชิญเลยนะครับ เป็นบังไฟแล้วครับ
ไหลเงาแล้วนั่นล่ะโอ้ยเชิญรับประทาน
ลำดาบรุนแรง ลำดาบรุนแรงครับ
ออกข้างไกลออกข้างไกล